วันนี้ข้าวต้มกุ้งนะเจ้าค่ะ
ฮะ
ของหวานคืออะไรเอาถ้วยมาจากมาหรอก
เสร็จ
แต่นั้นมันน่าจะมีเยอะนะ เอานะ ลองสะอาดแล้วสุกแล้วใช่ไหม ไข่น้ำ ไข่น้ำ อ๋อ เออ เหมือนกับไข่น้ำเหมือนกัน ไข่น้ำจืด ถ้าน้ำสะอาดก็จะขึ้น คือของมันเป็นอาหารโบราณ เป็นอาหาร เป็นของโบราณของ สาธุ
กินไหม
อ้าวเริ่มละเริ่มละ นมัสการพระรัตนตรัยกัน ลักษณะสี่
เอาอีกแล้วกู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา ลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ พาหุงสหัสสมปิเนมิตสาวุตันตังเทเม ครังอุทิตโกราชเสนมารังทานาทิตัมมวิตินาจิตวามุเดนโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเร กมปิโยจิตสัมปราติงโครัมปนาลวกมากมตาทยา ขันติสุทันตวิตินาจิตวามุเดนโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคจวรังอติมาตโพตัง กิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตตังปุเสกวิตินาชิตวามุเนโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตัง อิตาภาคมติหาตสุตารุนันตังทาวันติโยชนะปตังปุริมารวันตังเอเตปิสังคตมโนจิต วา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานการตมุตรังอิวกา พินิยาติงจายตุตวจนัง ชนกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวา เกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวา มุนินโทตัน เตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุตังมเหติง โเต นะเถระภุชเกนะตมาปยันโต อิโตปเทสวิตินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเออุคาหติติภุชเกนะสุทัตตหาทัง ธัมมัง วิสุทธิจุติเมติภกาปิตานังญาณาคเตนะวิตินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต
ไปมายัง
ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาติเนสรเต
กลับมายัง
มตันติ อิตวานะเนกวิวิตานิจุปัตตวานิโมกังสุขัง อธิคมาย นโรสปัญโยภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติ ภวันตุเตภวตุสัพ พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติ ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต เอามานี่ด้วยป่ะ
จัดอะ จัดผลไม้
กล้องไม่โล
สัทธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสัพพมกัง สัสสะมณพรหมณิงปจังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสติกัตตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสิตมหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควันตังศิลสานามา มิ อันธมยังธัมมาภิติติงกโรมาเส โยโสสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิลสานามามิ อันธมยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส โยโส สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิ ตมหังสังฆังศิรสานามามิ มายังพันเต ติสรเนนะสห อัตถังทัสนาคตังอุโปสถังยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห อัตถังทัสนาคตังอุโปสถังยาจามะตติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห อัตถังทัสนาคตังอุโปสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
ลาสกา เตถาวาเยจะเทธาเยจะทวเลวสันติอวิทุเลพุตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา ปลานิโกเพทนาติมันเยทากาทกินังเกณจิพยาโลสนาปฏิคสัญญาณยมันยาสตุ ยะถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุลเก เอวัมปิสาภพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณาเมตัญจะสาภโลกัสเมงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอทวจติริยันจะสัมภาทังอเวลังอสปาตันเตทันจลาเนเสนวะสยานวายา เรตังสเตงอเททยะพรามเมตังเวหาลาเอธมาหุเทเทนจานุปคามาเสลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสเวนายะเกทะ ไนชาตุคาภาสยาโปนาเลติ ติ สัมมาสัมพุทโธ